สุขสำบายดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน สบายดียามแลงจ้ะ ทุกหม่องทุกบ่อนมาพี่เฮ้ย
สวัสดีพี่น้อง
เป็นอะไรเมื่อคืน
คือเก่าพี่น้อง
บ่ได้เมาบ่ได้หยังเลย
บอก
อืม
แล้วก็เดินมาเองได้สิเออ
อืม บอกเลยว่าเหล้าเบียร์แค่นั้นทำร้ายฉันไม่ได้
จ้า
อืม
เจ็ดแสดงเมาเบียร์พี่น้อง
มึงรู้อยู่ว่าเบิดจักลัง
น้ำหูยอด
เบิดเจ็ดลัง มึงรู้ซะ เอ้ยบ่แม่นแล้วเนาะ ห้าลังเนาะซุมเรากินน่ะเนาะ
อืม
ห้าลังปลายเนาะ
นี่ก็ ไปกินเครื่องคำตันเครื่องกายลบไปลบมาพี่น้องยังคือเก่า
<laughs> ฟังมันเว้าพี่น้องเอ้ยมันบอกว่า กินลบไปลบมาวนเวียนอยู่แถวน่ะหักคือเก่าบ่ได้เป็นหยัง
แหม มันเป็นยังพี่น้อง
กูยอมมึงแหละจ่อย
สร้าง
จะดับมึงเอ้ย
สร้างมาสองเสือมากอะคนจะมาตื่น
เอา
หนังเมื่อนำกันมานำเมื่อเอาไปมันได้เรื่องก็สิบแล้วอะพี่น้อง
อืม <laughs> มันบอกว่าสร้างมาผู้หนึ่งผัดผู้หนึ่งเพนยังนอนบ่ตื่น
อืม นี่แหละ
เที่ยวนำกันไปนำกันมาอีกมันว่าอ้าวเอามึงเอาว่าซั่นเฮือนเฮือนกูสิบ่แล้วมันว่า
เช้า เช้านี่เอื้อกับมากเช้านี่มากกับเมื่อ
อืมเห็นอยู่ กูก็ถามเธออยู่ว่านางงามไปไสเนาะไปนอนว่าซั่นโอ้ยเขี้ยวมึงเอ้ยว่ะมึงนี่ มันโพด
ตาแต่โกแอลมา
มื้อนี้เราสิพาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งเรือนสาวจ่อยว่าฮอดขั้นใดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
แม่
ฮอดขั้นใดแล้วเฮ้ยบอกพี่บอกน้องแหน่จักหน่อยเพิ่นสิว่าเงินที่ช่วยเหลือมาน่ะเอาไปไสเบิดเพิ่นว่า
น้องที่นะน้องซื้อพี่น้องน้องซื้อแต่นั่นเป็นสาวกับชายกับคุณดินนั่นแหละ
อยากหยังก็สร้างปะเข้าไปเบิ่งนำกัน อย่าเห็นกับตาโลด
นัก นักก็ออกสอบกันพี่น้องนักก็ออกสอบด้วยกัน
นางว่าน้องก็ซอย พี่น้องจ๋าหลังคงหลังคาขึ้นเป็นที่เรียบร้อยโอ้ยมันคือเลิศแท้เฮ้ยแนมมาค่ะสวยๆ
จ้าพี่น้อง
ย่างไม่ไว้เนี่ยครับเป๊นั่น <laughs> น้าสาว เอ้าอืม <laughs> คาเฟ่อย่างแถมหนาวซั่นเด้เราว่าสบายดีพี่น้องเราว่าเอาแนมมาเฮ้ยเป็นจั่งใดในมุงหลังคาล่ะมีแรง <laughs> เนาะ
มีแห้ง
คันบ่มีเงินก็เอาผ้ากระตาดเด้อเออบ่แม่นเอาผ้าไม้เหี้ยมาอ้อมแล้วก็เข้าไปนอน
มันก็บ่คือเออ
<laughs> มันก็บ่คือแล้วว่าซั่น
อายคนเหลวหักเทียมทางครับ
อายคนแล้วแห่งคำแข่งแคมทางว่าซั่นพี่มายืนพี่เฮ้ย
นักนักตอนน้องมัน
มึงน่ะตักเองน้ำนี่
ทำข้าว
สิแล้วแหละฝ่ายหนึ่ง สร้างนั่นกะแบบเอ้า อิหยังนี่
อ่า
หึ
บุหรี่ผมเข้ามา เอาไปแม่
มาตามเสาเฮือนถ้าพูดครับก็เล่นนะผม อืม
นี่ช่วยช่วยเขาไปไปไว้
เออไปเล่นทางหน้าพู้นแล้ว มาพี่เฮ้ยลงมาพี่ ภูมิใจอยู่
นะฮะ
ภูมิใจอยู่
จ้า ดีใจพี่น้อง
ดีใจ ก็แม่นแหละดีใจแหละ ความฝันของนางใกล้สิเป็นจริงเข้าไปทุกทีทุกทีพี่น้องเอ้ย เนาะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุผู้สุคน เฮือนสาวจ่อย <sighs> เราก็ดีใจนำมันคือกัน ที่มันสิได้เฮือนมีเฮือน อยู่ กับแม่ สร้างหม้อกับหม้อก็ใส่แบบประหยัด สามคน ย่างไปเด้อผู้เฮ้ย ลามเบิ่ง
หลังเนาะ
ไปใส่อีกซุมนี่ สึกโพดมาแล้วพี่ ไผเฮ้ย
ได้
ฮะ
ก็มี
บีบแตรเฮ็ดหยัง
แต่ไม่ได้มีค่ะ
ฮะ
มีกุญแจ ตัวตัวเองแล้ว มันไปกับน้องมัน
มุงหลังคาเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าไวเติบอยู่ แต่ในส่วนนี้ก็ เงินน้องสาวของนางแหน่หั้นล่ะ ก็ไปทำงานมาก็ ตื่มกัน เซิงนี่เนาะหม้องนี้ เฮ้ยมันคือเอาสีขาว บ่
ที่อาสีแดงไม่ว่าอาสีขาว
สีแดงมันเป็นหยัง
ถ้าเอาสีแดงเพราะว่าน้ำน้ำมันกินบ่ได้
อืม ยังกินบ่ได้
อืม
อืมอืมอืม
เพื่อกินเพื่อเพื่อสีแบบนี้แล้วก็สีเอาไปยังว่าเออ ครั้งแรกนะจะเอาแบบนี้อืมเพราะว่ามา อืมเอาหลอกใหญ่พี่น้อง
เออตะกี้ว่าสิเอาร่องน้อย
อืมนี่เอาของเราดิ
อืมอืม
มาเอาว่าเอาหลอกใหญ่ว่า
สังกะสีไปสั่งอยู่ปากซ่องบ่เฮ้ย
แม่นครับ
มายืนไปเฮ้ย
ว่ากันหน้าหนาวหน่อย ทำน้ำหนาว
ไปย่างไปทางละสาวพู้น เอางัวสิถล่มเตาเลย คือเอาสีขาว สังกะสีน่ะคือเอาสีขาว บ่มักสีอื่นบ่
หมอกสีขาว
เออมักสีขาว
จะสะอาดเลย
เอ้ยมันจะสะอาดว่าซั่น สะอาดคักแหละใกล้หนทางแบบนี้นะ มันสิเป็นสีแดงหั้นแหละสังกะสีหั้นหลังคาหั้น
<laughs> เขาบอกมาให้
โอ๊ย แล้วเบิ่งขี้ดินง่ายกุ้มๆเข้ามันก็แดงเบิดแหละหลังคา ให้มันอั่น แล้วก่อนยามฝนเนาะ คันมีงบได้พี่น้อง <laughs> เดือนหกก็จั่งสิมามุงให้ อิฐน่ะสั่งแล้วอิฐ อิฐบล็อก ยังบ่ทันสั่งบ่
ช่างอ่ะ
อืม จ่ายแล้วบ่
ที่กันยัง
อ๋อ
ที่กัน
<laughs> สั่งเอาอยู่ไสอิฐน่ะ นี่นำเขานี่ ก็แม่นนำเอื้อยเพิ่นพี่น้อง
อืม
เอื้อยเพิ่นเฮ็ดอิฐบล็อกขาย ก้อนละจักบาท
คน หก
ก้อนละหกบาท จ่อยมานั่งพี้ มานั่งพี้ มึงสิขึ้นไปมุงหลังคาบ่เดี๋ยวนี้หือ
ผมไม่ใช่หรอก
ความภูมิใจของนาง นางดีใจนาง
บนเพื่อนพี่น้อง
นางเร่งสร้างจักว่าได้ได้ มานั่งใกล้ใกล้ดีกว่า
เขาอ่านเดือนหกคูณกันดูพอได้ป่ะอยากแล้วว่ะ ห้าข้าพันเชียว
เขาบอกนางว่าเขาสิมา อั่น มุง อั่น หลังคาให้นางเดือนหกพู้นเขาจั่งสิมามุง
นั่นโจตีพี่น้อง
อืม
ในขั้นเดิน
เฮ้ย ขอบใจ เอฟ ซี ที่ช่วยเฮ้ย จ่อย
ครับ
ขอบใจ เอฟ ซี ที่ช่วย
ขอบใจเด้อ เอฟ ซี สวยนะ
นางบอกขอบใจเด้อที่ช่วยนาง
แม่
อวยพรให้เพิ่นแหน่แหม
ฮะ
อวยพร
ไปพร
ขอให้หยัง
ขอให้ ขอให้รวยๆพี่น้องบ่ให้เจ็บบ่ให้โซ่ บ่ให้ป่วยเท่านั้นแหละไว้พระ ขออวยพรให้
นางบอกว่าบ่ให้เจ็บบ่ให้โซบ่ให้ป่วยนางว่า
สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง
อืม ขอให้
ประมาณ
ให้โชคให้มาน
รวยรวยเพิ่นว่า โชคหมานร่ำรวยหั้นแหละพี่น้อง
ขอรับให้ด้วย
เราก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเบิดซุผู้ซุคนแทนนางเนาะ ที่สมทบช่วย ช่วย ช่วยนางมาเนาะ ที่สมทบช่วยนางมา แต่ว่าในส่วนนี้มันก็ต้องได้ใช้งบไปเรื่อยเรื่อยแหละเนาะล่ะสาวเนาะ มันยังบ่ทันแล้วง่ายดอกเนาะ
ก็
หันหน้ามาพี้น่ะกว่า
<laughs>
<laughs>
เชื่อกันเขาว่ามึงตาย
เทคานนะ อ๋อ
แพง
เทคานหมื่นปลาย
มันอย่างนี้ ค่าจ้างก็ไม่ได้
ค่าสร้างน่ะหมื่นปลายบ่
เขาบอก
หมื่น หมื่นหมื่นบ่แม่นว่าหมื่นปลายดอก
เรื่อง นั้น
คือแบบว่าเขาเฮ็ดเป็นจุดเป็นจุด เขาเฮ็ดตัวนี้ตัวนี้เขาคิดราคาส่ำนี้ส่ำนี้ เขาเฮ็ดตัวนี้เขาก็คิดราคาอีกอย่างหนึ่งอีก
ไหน
เขาคิดไปเรื่อยเรื่อย บ่แม่นว่าเขาสิเฮ็ดแล้วเบิดหลังแล้วเขาสิคิดเหมือนราคาหมื่นกว่าบาทเด้อพี่น้อง <laughs> นี่ยกโครงมุงหลังคานี่หมื่นกว่า แม่นบ่ ยกโครงขึ้นนี่แล้วก็มุงหลังคาแล้ว
พวก การมือ
หมื่นกว่า หมื่นกว่าบาท อืม บัดนี้ลงมาเทคานเทพื้นบัดนี้
เอา
ก่ออิฐก่อหยังขึ้นเขาก็สิคิดไปอีกต่างหาก มันสิเป็นจั่งซั้น
ขา ขาเล็กขาปูนขา ขา
เหล็กปูน
ขาเป็ด ตีแบบนี้ ไปอยู่เนาะ
อืม ค่อยค่อยเฮ็ดไปหั้นล่ะ อัป มื้อนี้ก็เรามาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดเพิ่นสิว่า โอ๊ย เรือนสาวจ่อยบ่ฮอดไสแล้วน้อ เพิ่นว่า หากมื้อเช้านี้เขามา ตอนนี้ชะนีป้ามาหามึงน่ะมุงแล้ว
โอ้
ยังบ่ทันมุงบ่
วางบ่ายนะครับ
นะโม
อ๋อ
ครับ
มื้อเช้านี้ยังบ่ทันมุงพี่น้องเอ้ย
น้ำสั่งน้ำลูกน้อง
นำสร้างนำลูกน้องว่าซั้น ตามอีจ่อยมันบอกหั้นแหละ
เขา หกเดือนหกว่ะ บ่ได้ว่ะเออ
<laughs> ก็สิมามุงเดือนหก โอ้ได้
เงินซีกงไข่มา แล้วก็มีน้องเราช่วย
ลาวสาวว่าคันมีผู้ช่วยหรือว่า
ไอ้
อันนั้นหั้นนะ แบบว่าเผื่อมีผู้ ผู้เมตตา
อืม
เลาว่า ว่าอยากขึ้นเดือนสี่อีกสองเดือนพี่น้องเอ๋ย
อืม
หากคันมุงหลังคาแล้วแล้วก็เนาะ มันก็สิบ่ได้ใช้อันนั้นบาดนี้ ทางลุ่มนี่มันก็สิบ่คิดปานใดเนาะ บ่คิดหนักปานใดเพราะว่าทางเทิงมันแล้วแล้วเดะ ลงมาก็แอ้มอิฐเข้าไปบ่ทันฉาบก็บ่เป็นหยังเนาะ คะแนนมันแล้วเนาะ ขอเพียงแต่มันแล้วนะ บ่ทันได้ฉาบก็บ่เป็นหยัง ขอเพียงให้มันได้ขึ้นอยู่ก่อนยามฝน ยามฝนมาแล้วเรือนหลังเก่านั้นน้ำมัน โอ๊ย เพียงใด
เออ
พาพ่อ
โอ้ เพียงขาอีจ่อยว่ะ
อย่างตุ้มตุ้มไป
ต้องพาเปีย
เข้าไปก็ยากพี่น้องเอ้ยในเรือนมันน่ะ ยามฝนน่ะ
เพื่อน
มันเปื้อน มันหล่ม สารพัด โอเคพี่น้องเอ๋ย ให้พี่น้องได้เบิ่งเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นเขา
ภูมิใจได้มา
เดี๋ยวมื้ออื่นเขาก็แล้วเดะนี่เนาะ คันเขามา
แล้ว เรื่อง
มุงหลังคานี่มื้ออื่นก็แล้วนี่
โอ้ยเพื่อข้า
อืม แล้วแล้วเขาก็สิเทคาน เดี๋ยวสิก่ออิฐก่อหยังขึ้นบาด เราก็สิอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ ถ้าอันนี้เนี่ยก็สิมีผู้ใหญ่ใจดีช่วย ช่วยเหลือมาอีกอยู่ แต่ก็ขอบอกขอบใจขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณล่วงหน้าเด้อ สำหรับผู้ที่สิช่วยสาวจ่อยอีกเนาะ หลักๆก็คือสิมีแต่สาวจ่อยกับแม่หั้นแหละอยู่เรือนหลังนี้นะ น้องสาวมันก็สิบ่ค่อยได้อยู่ดอกเนาะ ลูกสาวหล้าเพิ่นน่ะสิบ่ค่อยได้อยู่ดอก เฮ็ดไว้ให้แม่กับเอื้อยหั้นแหละ สองสาว สาวโสดซะด้วย
เออ
เรือนแคมทางบัดนี้แหละสิได้ผัว จักไผล่ะสิได้ผัวก่อน
แม่
อ้าว แม่น <laughs> อีห่ามึงเอ้ย
อยู่ข้างทางกับสปาบักมีความสุขพี่น้องแค่ทาง
อืม
อยากมันก็อยาก
นั่นแหละบัดนี้เจ้าย่างลงไปเล่นนำอีแม่มันจั่งบ่ไกล ก็ลงไปนี่โลด
ได้
ว่ากูตาเฮายังเหนื่อยเมา
ได้ลงไปกินอยู่บ่มื้อวานนี้น่ะ
บ่เพิ่นเมาไปแล้ว
เอ้า
ถ้าคุณได้ป่ะแต่ยัง
เอาบ่ไปกิน
เอ้า <laughs> เขาว่าสิขึ้นมาหาเพิ่น โอ๊ย ของมื้องานบุญเนาะ แล่นหั้นแล่นนี่
แม่
นี่นั่น
เอ้อ
ว่า
แม่บักเทนก็เว้าอยู่ว่าสิเอามาเอาเจ้าลงไปกินข้าวปุ้น แล้วอีจ่อยมาให้กินบ่
อืม
เออ ไคอยู่ มันบ่ลืม เอ้า โทษทีพี่น้องเอ้ย ลงหน้าลงหลังบัดนี้ เอาไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง ขอบใจพี่น้องซุผู้ซุคนที่ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ขอบอกขอบใจหลายๆเบิดซุผู้ซุคนที่ช่วยเหลือสมทบ เอ่อ มานำสาวจ่อยในเทื่อนี้เนาะ แต่ว่าเงินที่ช่วยเหลือมานี่ก็ ก็ ก็ได้ช่วยก็เป็นประโยชน์หลายเติบเนาะ ก็อันนี้แหละ ตามที่เห็นนี่แหละเนาะ
นั่นแหละ
ขอบใจหลายๆเบิดซุคนที่ติดตาม ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี